ไมอิหร่านถึงโจมตีอิสราเอล ในวันที่ 13 เมษายน ปี 2024 อิหร่านได้โจมตีอิสราเอลด้วยโดรนหลายร้อยลำ และขีปนาวุธกว่า 300 ลูก สาเหตุใดทำให้เกิดการโจมตีในครั้งนี้ อิหร่านประเทศที่ถือได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนกลุ่มติดอาวุธในตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮิชบอลเลาะห์ในเลบานอน กลุ่มฮูตีในเยเมน หรือกลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์ ซึ่งในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 กลุ่มฮามาสได้โจมตีอิสราเอลแบบไม่ทันตั้งตัวนำไปสู่สงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส และแน่นอนว่าอิหร่านเป็นผู้สนับสนุนทางด้านอาวุธ ซึ่งการโต้กลับของอิสราเอลคือการโจมตีอาคารสถานทูตของอิหร่านประจำกรุงดามัสกัสในซีเรียทำให้เจ้าหน้าที่ทางทหารของอิหร่านเสียชีวิต 7 ราย หนึ่งในนั้นเป็นผู้บัญชาการระดับสูงของกองกำลังอิลิตคุดและนี่อาจจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เกิดการโจมตีในครั้งนี้ ซึ่งโดรนและขีปนาวุธส่วนใหญ่ถูกยิงตกโดยเครื่องบินรบสหรัฐและระบบป้องกันภัยทางอากาศของจอร์แดนและซาอุดิอาระเบีย